Arteta ยอมรับลิเวอร์พูลแข็งแกร่งที่สุดในพรีเมียร์ลีกรอ แฟนหงส์แดงครับ มีเสียงยอมรับจากคู่แข่งตรงๆเลย มิเกล Arteta นายใหญ่ของอาร์เซนอลบอกว่าลิเวอร์พูลตอนนี้คือทีมที่แข็งแกร่งที่สุดในพรีเมียร์ลีกหลังคว้า AlexanderIsak และ FlorianWirtz เข้าทีม ลิเวอร์พูลทุบสถิติการซื้อขายของสโมสรสองครั้งในซัมเมอร์นี้ ก่อนเซ็นสัญญาเวิร์สจากไบเออร์เลเวอร์คูเซนและอิซักในวัน deadline รวมทุ่มเงินกว่า สี่ร้อย ล้านปอนด์ซึ่งมากกว่าอาร์เซนอลที่เสริมทีม แปด ผู้เล่นใหม่ประมาณ สองร้อย ล้านปอนด์ Arteta บอกว่าพวกเขาแข็งแกร่งที่สุดแน่นอน พร้อมชี้ว่าลิเวอร์พูลเซ็นสองผู้เล่นที่มีผลต่อเกมมากที่สุดในตลาด คืออิซักและเวิร์สและทำได้อย่างยอดเยี่ยม พวกเขาแข็งแกร่งมาก เราต้องมองตัวเองและพัฒนาศักยภาพเพื่อเอาชนะพวกเขา Arteta กล่าว เมื่อถูกถามว่าอาร์เซนอลจะหยุดลิเวอร์พูลได้ยากแค่ไหน เขาก็ตอบว่าไม่ใช่แค่เรื่องลิเวอร์พูล แต่คือระดับลีกโดยรวม ต้องสม่ำเสมอและชนะให้ได้จำนวนเกมที่เหมาะสม เพื่อมีสิทธิ์คว้าแชมป์ เพื่อนๆคิดยังไงครับ กับคำยอมรับจาก Arteta ลิเวอร์พูลแข็งแกร่งที่สุดจริงหรือ คอมเมนต์กันเลยครับ และอย่าลืมกดติดตามช่องเพื่ออัปเดตทุกข่าวหงส์แดง
ช่วยสนับสนุนหมี่เหลือง PODCAST ง่ายๆ กด subscribe กดไลค์และแชร์ กด thanks เป็นค่ากาแฟให้ทีมงานครับ ทุกการสนับสนุนคือกำลังใจให้เราสร้างสรรค์ผลงานดีๆ ต่อไปนะครับ